ร้านกาแฟสด ในบรรยากาศคลาสสิกคลาสสิกนะครับ ที่พักระหว่างการเดินทางนะครับ สวยๆนะครับ อเมริกาโน่เย็น บรรยากาศ หลักล้านนะครับ นี่ นี่ครับ ร้านนี้นะครับมาจากตรงนู้นวัด ภูทับเบิก ลมแรงดีจังเลย จะเป็นร้านอาหารมองเห็น วิวหมอกนะครับ นู่นนะครับ อันนี้ก็บ้านพักนะครับมองจากข้างล่างลงไปนะครับ ร้านกาแฟสดไข่กระทะนะครับ ในบรรยากาศสุดฟินนะครับ จากร้านกาแฟตรงนู้นนะครับ มาร้านผลไม้
ค่ะพี่ตัวนี้อีก2 วันค่ะ
พื้นบ้านฤดูกาล
ถ้าเป็นหน้าหนาวฝั่งนู้นมันจะมี
อ่า
ต้นซากุระแล้วก็ต้นพญาเสือโคร่ง
เหรอ
ค่ะ แต่ถ้าฝั่งนี้คือมาหน้าฝนมันจะมีทะเลหมอก
ทะเลหมอกอยู่ฝั่งนี้ฝั่งซ้าย
ใช่ค่ะ
แล้วตรงนู้นมีทะเลหมอกป่ะครับ
ตรงนู้นไม่มีค่ะ
ไม่มีเนาะ
ค่ะ คือต้องมาหน้าหนาวจะเห็นแต่ต้นซากุระอย่างเดียว
เหรอ เมื่อกี้พี่มา ฝั่งนี้หมอกเพียบเลย
ค่ะ
ฝั่งนู้นหมอกไม่มีเลย
เพราะว่าพระอาทิตย์ขึ้นฝั่งนี้เนาะมันหมอกก็เลยมาฝั่งนี้
อ๋อครับครับปลูกเองด้วย
ลูกมะระแล้วก็ข้าวโพด แล้วก็บัวหิมะอะไรพวกเนี้ยคือเรา จะปลูกเอง
อ๋อเก่งจังเลยเนี่ยลูกแปลกๆก็มีนะเนี่ย
อันนี้ลูกไหน อันนี้ลูกพีช
ลูกพีชนี่ บาเทีย
ค่ะของอะโวคาโด
อ๋อจริงๆก็อะโวคาโด
ใช่ค่ะ แต่ว่ามันเป็นหลายพันธุ์
อ๋อหลายพัน
มีพันธุ์พื้นเมืองแล้วก็พันธุ์แฮกแล้วก็
และนี่อะโวคาโดนี่ป้ายล้มอยู่
อันนี้ของพื้นเมือง
อะโวคาโดบาเทีย นี่มันเกาหลีก็มีครับ มันเกาหลีนะนี่ อันนี้มันญี่ปุ่น
ช่วงนี้มันไม่ค่อยมีมันก็เลยเหลือแค่นี้ค่ะพี่
นะ และนี่บัวหิมะเนี่ย
ค่ะ อันนี้เพิ่งขุดมาเลยค่ะ ถ้าล้างคือมันอยู่ไม่ได้นานมันจะเหี่ยวไว
อ๋อ
ก็เลยเอาแบบ
มันจะเหมือนมันใช่ไหม
ใช่รสชาติมันคล้ายมันแก้ว
แอดิดอ๋อ
ตัวนี้พื้นเมืองจะโลละ 80 บาท
ส่วนมากเมืองนอกเขาจะมีไง
นี่
บ้านเราไม่มีหรอก
เนี่ยค่ะ
มันจะเหมือนอะไร
ปลูกเฉพาะเมืองหนาวมันจะจืดๆกินกับส้มตำกินกับอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อแรดิส กินกับส้มตำ
มันเป็นเมืองหนาวเขาปลูกไง
นี่เป็นแครอทเบบี้ค่ะ
แครอทเบบี้ นี่ครับ แวะชิมริมทาง
กินได้ค่ะเพราะตัวนี้สุกแล้วค่ะแต่ว่าตัวนี้
อืม นู่นอะโวคาโด
baby แครอทกรัมละ20ค่ะ3 กรัม50ค่ะ
คนเยอะเลยครับ